น้องเกิดเมื่อวานนี้ค่ะ ทั้งหมด 8 ตัวนะคะที่เห็นในภาพนี้ เป็นลูกไก่ไข่ผสมกับไก่พื้นเมืองค่ะทุกคน ชุดทดลองนะคะว่าน้องสามารถที่จะฟักได้ไหม ขนฟูๆตัวป้อมๆอ้วนๆค่ะทุกคน เนี่ยค่ะแข็งแรงมากๆเลยค่ะ หลอดไฟอันนี้สามารถซื้อได้ที่ร้านขายของชำหรือว่าขายเกี่ยวกับพวกวัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทั่วไปเลยนะคะทุกคน ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ขนาดที่ปังปอนใช้นะคะ ปังปอนใช้อยู่ที่ 60 วัตต์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ปังปอนพามาดูลูกไก่อายุแรกเกิดกันค่ะ วันนี้วันที่ 2 แล้วนะคะที่น้องเกิดมาเนาะ น้องเกิดเมื่อวานนี้ค่ะ ทั้งหมด 8 ตัวนะคะที่เห็นในภาพนี้ เป็นลูกไก่ไข่ผสมกับไก่พื้นเมืองค่ะทุกคน ชุดทดลองนะคะว่าน้องสามารถที่จะฟักได้ไหม ก็เป็นชุดที่ปังปอนจะเลี้ยงไว้ที่ฟาร์มของปังปอนเองนะคะ ไม่ได้จำหน่ายไปไหนนะคะ ก็อยากจะรู้พัฒนาการของลูกเจี๊ยบเนาะว่าเขาจะมีพัฒนาการที่สมบูรณ์ตามธรรมชาติไหมนะคะสำหรับไก่ที่ได้รับการผสมข้ามสายพันธุ์นะคะ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เขาผสมนะคะ แต่ว่าเกิดความผิดพลาดเนาะ เพราะไก่ที่ญาติของปังปอนให้มาเลี้ยงตั้งแต่เด็กค่ะ น้องโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ แล้วก็ไล่ผสมแม่ไก่ไข่นะคะ เนื่องจากว่าไก่ไข่ที่สวนของปังปอนค่ะเลี้ยงแบบปล่อยเนาะ ให้เป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะทุกคน พอน้องผสมกันอย่างเงี้ยก็ได้เป็นไข่ที่มีเชื้อนะคะ แล้วปังปอนก็ได้ยกเลิกออเดอร์ลูกค้าไปหมดเลยนะคะ เนื่องจากถ้าเป็นไข่มีเชื้อเราก็ไม่อยากที่จะจำหน่ายออกไปนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าถ้าไม่ได้เก็บในตู้เย็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้ไข่ไก่ฟองนั้นๆเสียง่ายขึ้นนะคะ เสียง่ายกว่าไข่ปกติที่ไม่มีเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะที่จะจำหน่ายไปสำหรับการบริโภคเนาะ ปังปอนก็เลยยกเลิกออเดอร์ลูกค้านะคะ เป็นระยะเวลา 1 เดือนเศษแล้วค่ะตอนนี้ แล้วก็ได้นำลูกไก่บางชุดนะคะ ทุกคนนำมาลองฟักดูค่ะ ปรากฏว่าน้องๆสามารถฟักออกมาได้นะคะ สมบูรณ์แข็งแรงมากๆค่ะณตอนนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามดูพัฒนาการของเด็กๆต่อไปนะคะ ทุกคนติดตามไปพร้อมๆกันเนาะว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร น้องจะโตไปในรูปแบบไหนเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือแรกเกิดเนี้ยน้องๆมีหน้าตาเหมือนกับไก่ไข่เลยค่ะ ขนฟูๆตัวป้อมๆอ้วนๆค่ะทุกคน เนี่ยค่ะแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ขนสีขาวๆนวลๆเหลืองๆนะคะ ผสมกับสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องนอนค่ะทุกคน คือแบบน้องชอบนอนมาก นอนทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็มากินนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ไปนอนค่ะ แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ปังปอนก็ใส่ไว้ในจุดอนุบาลไก่เล็กนะคะ ทุกคนต้องให้น้องอยู่ในนี้ขั้นต่ำก็คือ 1 สัปดาห์นะคะ หรือว่าถ้าอยู่ได้สัก 1 เดือนก็จะดีนะคะ ทุกคนแต่ว่าพื้นที่อาจจะแคบไปสำหรับน้องเนาะตรงจุดตรงนี้ปังปอนก็จะให้เป็นเฉพาะอนุบาลไก่เล็กนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์เศษๆอย่างเงี้ยปังปอนก็จะย้ายน้องออกไปเลี้ยงที่จุดอนุบาลขั้นถัดไปนะคะ ทุกคนก็จะต้องแยกพื้นที่ตามลำดับเนาะไม่งั้นเดี๋ยวไก่ต่างรุ่นกันไปรุ่นหลังๆที่เกิดตามมาอย่างเงี้ย อาจจะไม่เหมาะเนาะที่จะให้เขาอยู่ร่วมกันหลายๆรุ่นนะคะ เนื่องจากว่าน้องเติบโตไม่เท่ากันเนาะตามอายุของเขาค่ะ อุ้ยดุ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 ย ตรงที่เป็น สีขาวๆคล้ายๆกับผงแป้งเนี่ยนะคะ อันนี้คือผงกำจัดแมลงไร แล้วก็มดต่างๆนะคะ ทุกคนอันนี้ปังปอนก็โรยไว้เพื่อป้องกันมดเนาะแล้วก็แมลงที่อาจจะมารบกวนน้องๆนะคะ ต้องโรยป้องกันไว้ก่อนนะคะ ทุกคนไม่ให้เกิดความผิดพลาดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็คือเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ น้องจะได้ปลอดภัยนะคะ ทุกคน แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างปกติเนาะ เนี่ยค่ะกินแล้วค่ะ ตอนกลางคืนปังปอนก็จะเปิดไฟกกให้เขานะคะ หลอดไฟอันนี้สามารถซื้อได้ที่ร้านขายของชำหรือว่าขายเกี่ยวกับพวก วัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทั่วไปเลยนะคะ ทุกคน ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ขนาดที่ปังปอนใช้นะคะ ปังปอนใช้อยู่ที่ 60 วัตต์ค่ะ ถ้า วัตต์สูงกว่านี้ปังปอนว่ามันร้อนเกินไปนะคะ ทุกคนสำหรับการ test การใช้งานของปังปอนนะคะ ปังปอน test มาก่อนเนาะแล้วก็ได้เลือกที่ไซส์ขนาด 60 วัตต์นะคะ ทุกคนนำมาใช้ก็จะเหมาะสมมากๆ แล้วปังปอนก็ใช้ ไฟขนาดนี้แหละในการกกพวกลูกเป็ดลูกไก่ที่ผ่านมานะคะ น้องก็รอดแล้วก็เติบโตสมบูรณ์แข็งแรงดีมากค่ะทุกคน ถือว่าเป็นช่วงความอบอุ่นที่น้องอยู่แบบสบายๆเนาะตอนกลางคืนเขาก็จะนอนใกล้ๆกับหลอดไฟนะคะ แต่ว่าจะไม่ใกล้มากจนเกินไป เพราะว่าถ้าใกล้เกินไปน้องน่าจะร้อนนะคะ เขาก็จะนอนบริเวณรอบๆตรงนี้ค่ะ รอบๆพื้นที่เนาะ ก็ถือว่าแบบสบายๆนะคะ ทุกคน วิ่งดุกดิกดุกดิกกันดีมากค่ะ เสียงตุบตับตุบตับอยู่ภายในกล่องนะคะ ทุกคน ที่พื้นบางปอนก็จะรองด้วยแกบนะคะ เพื่อดูดซับความชื้นแล้วก็ดูดซับมูลของเขาดูดซับกลิ่นต่างๆค่ะ ช่วยในเรื่องของการ รองเท้าน้องให้น้องสามารถที่จะเดินได้อย่างสะดวกสบายเนาะไม่เจ็บเท้านะคะ เนื่องจากว่าน้องเป็นไก่แรกเกิดนะคะ ทุกคนอะไรที่ช่วยเขาได้เราก็ควรจะช่วยเนาะ เดี๋ยวปังปอนพาไปดูอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นชุดแรกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าน้องเกิดออกมาตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคน เกิดออกมาในวันที่ 23 ของการฟักนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเลยกำหนดเนาะ เพราะว่ากำหนดฟักตามปกติของไก่ก็คือจะเป็นวันที่ 21 นะคะ วันที่ 21 ของการฟักคือน้องๆจะฟักออกมาค่ะ แต่ว่าก็มีฟักก่อนฟักหลังเหลื่อมๆกันไปเล็กน้อยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีบางฟองที่ยังไม่ฟักนะคะ ปังปอนคิดว่าน้องไม่น่าจะรอดแล้วนะคะสำหรับฟองที่ยังไม่ฟัก เพราะว่าวันนี้คือวันที่ 23 แล้วนะคะ แล้วก็ส่องดูเชื้อน้องนิ่งมากๆค่ะ เดี๋ยวปังปอนพาไปดูกันเลยค่ะ จ้าเอ นี่เป็นลูกไก่ตัวที่ 9 นะคะ ของชุดแรกค่ะ น้องล่าสุดเลย เกิดขึ้นมาล่าสุดเลยของชุดแรกที่ปังปอนนำมาฟักนะคะ ทั้งหมด 13 ฟองค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นฟองที่ 9 นะคะ ส่วนอีกที่เหลือปังปอนคิดว่าน้องไม่น่าจะฟักแล้วนะคะ เนื่องจากว่าครบกำหนดมาเลยวันที่ 21 มา 2 วันแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 23 ของการฟักเนาะ เนี่ยค่ะ น่ารักมาก โอ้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  อ่ะ ขนก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ มีด้านหลังที่ติดคราบเมือกหน่อยๆนะคะ ทุกคน แล้วก็แห้งแบบแข็งๆเนาะ อันนี้สามารถใช้น้ำอุ่นชุบแล้วก็เช็ดตัวให้น้องได้เลยนะคะ แล้วก็นำเข้าตู้ฟักค่ะ ตู้ฟักก็จะช่วยทำให้ขนของน้องแห้ง แล้วก็ ไม่อันตรายกับน้องนะคะ เนื่องจากว่าอุณหภูมิในตู้ฟักก็คือจะช่วยไก่แรกเกิดได้ดีมากค่ะ เดี๋ยวพอผ่าน 24 ชั่วโมงไปปังปอนก็จะนำน้องย้ายไปไว้ในสำหรับจุดอนุบาลไก่เล็กนะคะ เหมือนกับพี่ๆของเขา 8 ตัวเมื่อกี้นี้นะคะ ไปอยู่ที่จุดกกไฟเนาะ ให้เขาสามารถที่จะเริ่มกินอาหารแรกเกิดได้ แล้วก็กินน้ำได้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ น้องอยู่ตัวเดียวเหงาๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดที่2ค่ะกำลังเริ่มจะฟักนะคะทุกคน เดี๋ยวปังปอนเอามาให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ ชุดที่2ที่จะฟักตามกันมาค่ะ สังเกตเห็นได้ว่าจะมีรอยร้าวให้เห็นแล้วนะคะ ทุกคน รอยร้าวเล็กๆนี้เนาะ นี่ก็คือเขาพยายามที่จะเจาะไข่เจาะเปลือกไข่ออกมาแล้วนะคะ อีกสักหน่อยน้องก็จะออกมานะคะ ปังปอนลองฟังเสียงได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ด้านในนะคะ แสดงว่าน้องสมบูรณ์นะคะ พร้อมที่จะ เจาะเปลือกไข่ออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมารอดูประมาณ 4-5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็น่าจะออกมาแล้วนะคะ แข็งแรงมากค่ะทุกคนเจ้าตัวนี้เดี๋ยวปังปอนนำเข้าจุดอนุบาลเลยค่ะ โอเค วันนี้อากาศร้อนๆนะคะ เดี๋ยวสักหน่อยปังปอนจะเปิดไฟกบให้เขานะคะ ไปอยู่กับพี่ๆไปสิ เดินไปเร็ว เอ๊ะ ไปอยู่กับพี่ๆทั้ง8เร็ว เริ่มจิกแล้วค่ะ ไปลูกไป ไปแล้ว หนู พี่ๆของเรา เตรียมหลับอย่างเดียวเลย กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก อะกุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก ร้องใหญ่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวก็เข้ากลุ่มเนาะ โอเค โอ้โห เสียงวิ่งกันดุกดิกดุกดิกเลย โอ้โห ดูสิคะทุกคนแข็งแรงมากค่ะ เขาเล่นไฟค่ะแบบนี้ ไฟขนาดเท่านี้ เขารู้สึกสบายๆนะคะทุกคน สังเกตจากน้องก็จะมาอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็ร่าเริงมากค่ะ ดูสิคะ โอ้โห วิ่งกันเร็วมาก เพิ่งเกิดมาได้2วันเองเท่านั้นนะคะ แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้9ตัวแล้วนะคะ ตัวที่10อยู่ในตู้ฟักอยู่เลยค่ะทุกคน อบขนอยู่เนาะ อบให้น้องคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมที่เขาจะต้องใช้ชีวิตแล้วก็หายใจเองก่อนนะคะ พอเขาคุ้นเดี๋ยวเราค่อยนำมายังจุดอนุบาลร่วมกับพี่ๆของเขาเนาะ เฮ้ย น่ารักมากเลยค่ะทุกคน เขาก็จะอยู่ใกล้ๆหลอดไฟนะคะ ความอบอุ่นขนาดนี้ ความสูงของหลอดไฟขนาดนี้ น้องค่อนข้างที่จะสบายตัวค่ะ สังเกตจากเขามาอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็วิ่งดุกดิกดุกดิกค่ะ ร่าเริงมาก แสดงว่าเขาโอเคที่ ความอบอุ่นขนาดเท่านี้นะคะ 2วันนี้น้องจะยังกินไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ จะพยายามหัดจิกเนาะ แล้วก็หัดเดินหัดวิ่งอยู่นะคะ ก็ต้องให้เวลาน้องนิดนึงนะคะ ก็จะมีอาหารแล้วก็น้ำนะคะ ใส่ไว้ให้เนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะ ปังปอนก็พามาดูลูกไก่นะคะ แรกเกิดเนาะ แล้วก็การอนุบาลลูกไก่นะคะ ถ้าท่านใดมีข้อสอบถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะ มีข้อคอมเมนต์ใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแบ่งปันกันได้นะคะทุกคน ปังปอนก็ยินดีมากๆเลยเนาะ อยากจะมีเพื่อนมาร่วมแบ่งปันนะคะ ปังปอนก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่นะคะ ในเรื่องของการฟักตู้ไข่อัตโนมัตินะคะ นี่ก็เป็นความดีใจนะคะที่ทำให้ได้ลูกไก่ออกมาสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้ปังปอนก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปังปอนด้วยนะคะ เดี๋ยวปังปอนมีความรู้หรือประสบการณ์ใหม่ๆ ปังปอนก็จะนำมาทำคลิปแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านเช่นนี้อีกค่ะสำหรับคลิปนี้ปังปอนต้องขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ